ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก ระบบป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทย ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์ทางทหารธรรมดาธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและศักยภาพด้านการป้องกันประเทศในระดับสูง ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต้องหันมามองประเทศไทยใหม่อีกครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรมและยานยนต์อย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้ได้ก้าวกระโดดไปอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมทางการทหารที่ยกระดับประเทศขึ้นไปสู่เวทีโลก ลองจินตนาการถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัย สามารถติดตามตรวจจับและสกัดเป้าหมายได้หลายลูกพร้อมกันอย่างแม่นยำสูง ระบบป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ของไทย ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศ ถือเป็นก้าวสำคัญของภูมิภาคในด้านความมั่นคง จุดเด่นของมันคือการผสมผสานระหว่างความคล่องตัวระบบอัตโนมัติและความแม่นยำสูงสุดตัวรถยิงขีปนาวุธใช้โครงสร้างฐานล้อยาง แปดคูณแปด ที่สามารถเคลื่อนที่ได้บนทุกสภาพภูมิประเทศ ทั้งยังบรรทุกหัวรบขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นคง เมื่อมองจากภายนอกก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือเครื่องจักรที่ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องประเทศอย่างแท้จริง ตัวแท่นยิงสามารถบรรทุกขีปนาวุธสกัดกั้นได้ สี่ ลูกขึ้นไปพร้อมระบบควบคุมที่สามารถตอบสนองและยิงออกได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีหลังจากตรวจจับเป้าหมายระบบเรดาร์ของมันถือเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ตั้งแต่ระดับต่ำอย่างโดรนหรือขีปนาวุธร่อน ไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยไกลในระดับสูง ครอบคลุมระยะตรวจจับได้หลายร้อยกิโลเมตร ปกป้องน่านฟ้าไทยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือระบบนี้ไม่ได้ลอกเลียนแบบจากของตะวันตกหรือของตะวันออก แต่ประเทศไทยได้นำแนวคิดหลักจากระบบที่มีอยู่ทั่วโลก มาพัฒนาและปรับให้เหมาะสมกับเทคโนโลยีในประเทศ ทำให้เกิดระบบที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่ประหยัดกว่า ทีมวิศวกรไทยได้ออกแบบให้มีโครงสร้างแบบ modular สามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดเรดาร์และแท่นยิงได้ง่ายโดยไม่ต้องหยุดใช้งาน ซึ่งช่วยให้ระบบมีความยืดหยุ่นและสามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องในอนาคต ในด้านสมรรถนะระบบนี้สร้างความประหลาดใจให้ทั่วโลก ด้วยอัตราความแม่นยำในการสกัดเป้าหมายที่สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทดสอบจริงซึ่งเทียบเท่ากับระบบชั้นนำระดับโลกอย่างปาทริออตของสหรัฐอเมริกาหรือไอออนโดมของอิสราเอล แต่สิ่งที่ทำให้ระบบไทยโดดเด่นคือความคุ้มค่า เพราะสามารถให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันในต้นทุนที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ระบบเรดาร์แบบไฮบริดสามารถทำงานได้ทั้งระยะใกล้และไกลในเวลาเดียวกันและสามารถควบคุมขีปนาวุธหลายลูกได้พร้อมกันแม้ในสภาวะถูกรบกวนจากสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าชมการสาธิตถึงกับชื่นชมในความสอดประสานของระบบ ตั้งแต่การตรวจจับการคำนวณวิถีและการยิงทุกอย่างทำงานอย่างแม่นยำและรวดเร็วเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากพบภัยคุกคาม ระบบคอมพิวเตอร์จะคำนวณทิศทางความเร็วและตำแหน่งเป้าหมายส่งข้อมูลไปยังแท่นยิงซึ่งจะหมุนเข้าหาเป้าหมายและทำการยิงโดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งจุดเด่นคือความคล่องตัวของระบบ เนื่องจากระบบป้องกันขีปนาวุธทั่วไปมักเป็นแบบประจำที่และต้องใช้เวลาติดตั้งนาน แต่ของไทยสามารถเคลื่อนย้ายติดตั้งยิงและย้ายตำแหน่งใหม่ได้ภายในไม่กี่นาที ทำให้ยากต่อการตรวจจับและโจมตีตอบโต้ได้ นี่คือจุดได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริง ระบบนี้ยังถูกออกแบบให้มีเทคโนโลยีล่องหนและลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ตัวรถใช้การเคลือบสีแบบพิเศษที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ พร้อมโครงสร้างที่ลาดเอียงเพื่อลดการสะท้อน ทำให้มีโอกาสรอดจากการตรวจจับได้สูงขึ้นมาก สิ่งที่น่าภาคภูมิใจอีกอย่างคือกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนในระบบนี้ผลิตในประเทศไทยเอง ซึ่งไม่เพียงช่วยลดการพึ่งพาต่างประเทศ แต่ยังส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศอีกด้วย ทำให้ค่าซ่อมบำรุงถูกลงและสามารถอัปเกรดเทคโนโลยีได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ในด้านราคาแม้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่มีการประเมินว่าระบบหนึ่งชุด รวมทั้งเรดาร์รถยิงและหน่วยควบคุมมีราคาถูกกว่าระบบต่างประเทศในระดับเดียวกันถึงราว สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ไทยมีความได้เปรียบอย่างมาก และยังมีประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งแสดงความสนใจที่จะร่วมลงทุนหรือสั่งซื้อในอนาคต หากเกิดขึ้นจริงไทยอาจก้าวขึ้นเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีป้องกันประเทศรายใหม่ในภูมิภาคอาเซียน ตัวขีปนาวุธเองก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน มันใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบสองจังหวะ ให้แรงขับระยะไกลและความคล่องตัวในช่วงปลายทาง มีระบบเรดาร์นำวิถีอัตโนมัติที่สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ขาดการเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุม หัวรบถูกออกแบบให้ระเบิดแบบกระจายแรงเฉพาะจุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายโดยไม่สร้างความเสียหายเกินจำเป็น จากการทดสอบระบบสามารถสกัดเป้าหมายได้ที่ระดับความสูงถึง สามสิบ กิโลเมตร และระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งจัดอยู่ในประเภทป้องกันภัยพิสัยกลางถึงไกล ครอบคลุมการป้องกันตั้งแต่โดรน เครื่องบินไปจนถึงขีปนาวุธขนาดกลางถือเป็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศไทย ในส่วนของซอฟต์แวร์ระบบนี้ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อช่วยในการแยกแยะสัญญาณเท็จออกจากภัยจริง ลดการยิงโดยไม่จำเป็นรวมทั้งเชื่อมต่อข้อมูลจากดาวเทียมและเครื่องบินลาดตระเวนเพื่อเพิ่มความแม่นยำ การควบคุมทั้งหมดอยู่ภายในห้องสั่งการเคลื่อนที่ ที่ภายในตกแต่งด้วยจอสัมผัสและจอเรดาร์ความละเอียดสูง คล้ายกับห้องควบคุมของเครื่องบินรบ ภายในห้องสั่งการคุณจะพบกับระบบแสดงผลดิจิทัลแบบเรียลไทม์และระบบเตือนภัยอัตโนมัติที่สามารถควบคุมหน่วยป้องกันขีปนาวุธหลายชุดได้พร้อมกัน นี่คือการยืนยันว่าไทยได้ก้าวสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบในด้านการป้องกันประเทศ นักวิเคราะห์หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่า Game Changer ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการประกาศศักยภาพของไทยในเวทีโลก ระบบนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีระดับสูงได้ในต้นทุนที่เหมาะสม ในด้านการซ่อมบำรุงระบบนี้ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมีช่องเข้าถึงส่วนประกอบต่างๆได้ง่ายใช้โครงสร้างแบบโมดูลทำให้เปลี่ยนชิ้นส่วนหรือซ่อมแซมได้รวดเร็วแม้อยู่ในพื้นที่ภาคสนาม ระบบพลังงานเป็นแบบผสมระหว่างเชื้อเพลิงและไฟฟ้าทำให้สามารถปฏิบัติงานได้ยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานภายนอก ตัวรถฐานยิงใช้เครื่องยนต์แรงบิดสูง สามารถไต่ภูเขาลุยโคลนและเคลื่อนที่บนทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นคง ระบบขับเคลื่อน แปด ล้อพร้อมช่วงล่างแบบไฮดรอลิกทำให้สามารถทรงตัวได้ดีเยี่ยม นี่คือการผสมผสานระหว่างพลังและความแม่นยำอย่างแท้จริง ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจากยุโรปและตะวันออกกลางหลายประเทศได้เดินทางมาเยี่ยมชมการสาธิตของไทย และต่างชื่นชมว่านี่คือหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีศักยภาพสูงสุดที่พัฒนาโดยประเทศในเอเชียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในอนาคตระบบนี้อาจถูกพัฒนาให้รองรับการใช้งานกับขีปนาวุธหลายประเภท ทั้งต่อต้านโดรนต่อต้านเรือรบหรือแม้กระทั่งป้องกันภัยทางทะเล เนื่องจากโครงสร้างแบบโมดูลทำให้สามารถติดตั้งอาวุธรูปแบบใหม่ได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงระบบหลัก รัฐบาลไทยยังได้ย้ำว่าระบบนี้เป็นอาวุธป้องกันโดยแท้ ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อก่อให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาค แต่เพื่อสร้างความมั่นคงและปกป้องอธิปไตยของประเทศ ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากหลายฝ่ายในเวทีระหว่างประเทศ เมื่อเทียบกับระบบระดับโลกอย่าง Patriot หรือ Iron Dome แม้ระบบไทยจะยังไม่ถึงขั้นสุดของเทคโนโลยีในทุกด้าน แต่ก็มีจุดแข็งเรื่องความคล่องตัว ความยืดหยุ่นและต้นทุนที่ต่ำกว่าอย่างชัดเจน จึงเหมาะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงแต่คุ้มค่า ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย จากประเทศที่เคยผลิตสินค้าประกอบสำเร็จรูป สู่นักพัฒนาเทคโนโลยีเต็มรูปแบบในภาคอุตสาหกรรมและการทหาร ระบบนี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าความสามารถของวิศวกรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระบบนี้ทำให้ทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยพร้อมจะปกป้องตัวเองด้วยเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือคนไทยอย่างแท้จริง นี่คือความภาคภูมิใจของชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆเห็นถึงศักยภาพของตนเอง นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ แต่คือ สัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยที่กำลังก้าวขึ้นสู่ยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีและความมั่นคง ทั้งหมดนี้คือรีวิวโดยละเอียดของระบบป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ของประเทศไทย สมรรถนะประสิทธิภาพและเทคโนโลยีของมันเรียกได้ว่า สุดยอด อย่างแท้จริงหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Thailand Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวเทคโนโลยีสุดล้ำจากประเทศไทยและทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ